รอยเตอร์สรายงานว่าประเทศจีนเผชิญกับตัวเลขผู้ติดเชื้อใหม่โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาปี สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า สูงที่สุดในรอบ หก เดือน ท่ามกลางการล็อกดาวน์ตามพื้นที่ระบาดตามดำริการกวาดล้างโรคโควิด สิบเก้า ของประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ผู้นำค้ำฟ้าของจีนที่เคยประกาศยืนยันว่าจะเดินหน้าใช้ยุทธศาสตร์กวาดล้างแบบ Dynamic โควิด Zero สำนักงานสาธารณสุขกลางของจีนระบุว่าพบผู้ติดเชื้อใหม่ถึง สี่พันสี่ร้อยยี่สิบ คนในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา ซึ่งถือว่าสูงที่สุดนับตั้งแต่วันที่ หก พฤษภาคม ที่ทางการจีนเปิดเผยว่าพบผู้ติดเชื้อรายวัน สามพันหกร้อยห้าสิบเก้า คน โดยนายหูเสียงเจ้าหน้าที่จากฝ่ายควบคุมโรคกล่าวยืนยันว่านโยบายการต่อต้านโรคโควิด สิบเก้า ของจีนนั้นมีความถูกต้องอย่างที่สุด รวมถึงมีประสิทธิภาพและประหยัดค่าใช้จ่าย และว่าทางการจีนจะให้ความสำคัญกับการรักษาชีวิตชาวจีนไว้ให้ได้เป็นอันดับแรก พร้อมกันกับสกัดกั้นการนำเข้าผู้ติดเชื้อมาจากต่างแดน ทั้งนี้นักวิเคราะห์คาดว่าทางการจีนจะไม่มีการผ่อนปรนหรือปรับเปลี่ยนยุทธศาสตร์กวาดล้างโรคโควิด สิบเก้า จนกว่าจะถึงการประชุมรัฐสภาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จะเกิดขึ้นในเดือนมีนาคมปีหน้า โดยประธานาธิบดีสีคาดว่าจะได้รับเลือกให้ดำรงตำแหน่งผู้นำจีนต่อเป็นสมัยที่สาม ซึ่งจะถือเป็นผู้นำคนแรกของจีนที่ดำรงตำแหน่งมากกว่าสองสมัยตั้งแต่อดีตประธานเหมาเจ๋อตุง